สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็จะเล่า เรื่องหนึ่งนะคะให้ฟังมันเป็น อุทาหรณ์ด้วย แล้วก็จะบอกวิธีเทคนิคการดูแลด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะ เริ่มเรื่องก็คือเกิดจากตัวเองนี่แหละคือสามีอ่ะเราก็ใช้ให้ไปทำสวนเข้าไปในสวนแล้วก็ไปตัดหญ้าเราจะ มันจะเป็นเครื่องตัดหญ้านะคะแล้วก็วีทีนี้วีไปวีมาเนี่ยมันก็มีไอ้ลูกหินนะคะ ลูกหินเนี่ยมันกระเด็นเป็นแผลนิดเดียวเอง และทีนี้เราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยอ่ะเราก็คิดว่าทำความสะอาดง่ายๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย พอรุ่งขึ้นอีกวันเฮียเข้าสวนวันที่8นะ8ธันวาที่ผ่านมานี่แหละไปไดย่าแล้วก็ อุบัติเหตุก็คือก้อนหินกระเด็นโดนเป็นแผลนิดเดียวนะ แล้วก็มาวันรุ่งขึ้นวันที่9วันที่9เนี่ยก็คือเข้าไปอีกแล้วก็ไปตัดมะพร้าวด้วยนะแล้วก็อาจจะน่าจะเป็นมดน่ะมดมันก็กัดอ่ะมันก็เพิ่มเป็น2ข้างนะสองจุดเลยซ้ำเดิมอ่ะเหมือนไปโดนซ้ำเดิมมันน่าจะมีอาการติดเชื้อแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ไงแล้วก็เราก็ปล่อยไงก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายแล้วมันจะมีพวกแมลงหวี่ใช่ไหมอยู่ในสวนมันจะเป็นพวกแมลงหวี่แมลงวันตอมนั่นน่ะน่ากลัวจะเป็นสาเหตุของการติดเชื้อใช่ป่ะ พอเย็นวันที่9อ่ะเฮียก็เริ่มตัวร้อนแล้วก็ ไม่สบายก็พาไปหาหมอก็เกิดอาการบวมแดงที่ขาหมูบวมน่ากลัวมากเลยนั่นก็คงจะติดเชื้อเข้าไปละทีนี้ ตอนแรกเราไม่รู้ไงเราก็เอาแอลกอฮอล์เช็ดใช่ป่ะแล้วก็เอาไอ้น้ำยาใส่แผลไอ้เบตาดีนใส่ใช่ไหมนั่นน่ะน่าจะเป็นสาเหตุเพราะว่าหมอเนี่ยหมอยังบอกเลยว่า จริงๆอ่ะควรจะล้างแผลก่อนล้างด้วยน้ำเกลือหรือน้ำอุ่นอะไรเงี้ยนะผสมเกลือถ้าเราไม่มีน้ำเกลือขวดนะทีนี้พอกลับมานั่นแหละถึงทำตอนแรกก็เคยทำอยู่นะมันก็แห้งวันนี้ก็มาใช้วิธีนี้เรานึกออกได้เพราะตอนก่อนที่ไปหาหมอมีนาก็ทำให้อยู่ก็คือใช้น้ำอุ่นเนี่ยแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ล้างแผล นี้เรามานึกขึ้นได้ว่าเรามีเครื่องหลังจากที่หมอพูดใช่ไหมกลับมาเรารู้แล้วว่าเรามีเครื่องตัวนี้ดีกว่าก็คือเรามีเครื่องทำน้ำอัลคาไลน์เป็นเครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์แล้วเครื่องตัวนี้เป็นแบบตั้งโต๊ะซึ่งมันก็พร้อมใช้งานอยู่แล้วคือเป็นน้ำร้อนน้ำธรรมดาน้ำเย็นวันนี้มีนาก็ทำอย่างเงี้ยแล้วจริงนะพอล้างแผลเฮียแล้วมันแห้งมากเลยอ่ะมันแผลมันจะแห้งเลยอ่ะแล้วก็คืออันเนี้ยน่าจะเป็นบทเรียนหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหานะเบาหวานนะพวกเบาหวานเนี่ยพวกเบาหวานหมอบอกนะพวกเบาหวานพวกน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยนะพวกนี้อาการเนี่ยถ้าน้ำเหลืองไม่ดีเลือดไม่ดีเนี่ยพวกนี้จะสอบไปทางมะเร็งละที่เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแล้วคนเหล่านี้ถ้าเป็นแผลนิดเดียวมันจะกลายเลยมันจะกลายเร็วมากมันจะติดเชื้อง่ายด้วยนะทีนี้วิธีการดูแลรักษาเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนอันนี้วันนี้ที่มีนาจะแชร์คือเราจะมาแชร์เรื่องการล้างแผล การล้างแผลด้วยน้ำอุ่น ถ้าบ้านใครถ้าคุณไปโดนอุบัติเหตุแผลอย่างนั้นมานะ สิ่งสำคัญในบ้านอุปกรณ์เรามีอย่างน้อยๆคือเกลือ เกลือที่เราทำกับข้าวนี่แหละใช้ได้แล้วก็น้ำอุ่น นี้ถ้าใครไม่มีน้ำอัลคาไลน์ก็ใช้น้ำอุ่นธรรมดา แต่ถ้าเป็นน้ำอัลคาไลน์มันก็ดีกว่าตรงที่มันมีฤทธิ์เป็นด่างไง น้ำอัลคาไลน์มีฤทธิ์เป็นด่าง มันก็ฆ่าเชื้ออยู่แล้วใช่ไหม อันนี้เดี๋ยววิธีการมีจะบอกให้ทำยังไงนะคะ แล้วก็ใช้น้ำอัลคาไลน์อุ่นนะคะ ง่ายมาก เครื่องตัวนี้ง่ายมากเลย มันอเนกประสงค์ไง ก็ถ้าเราจะเอาน้ำร้อนเราก็กดจึ๊กเดียวแล้วก็รอ แล้วเราก็หาเหยือกมาดูที่ปริมาณที่เราต้องการ นี้เฮียเขาเป็นแผลสองข้างนะคะ เราก็จะใช้ เยอะหน่อย เราก็จะใช้ประมาณเนี้ย15เนี่ยก็ได้มาแล้วน้ำร้อน เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำอัลคาไลน์ที่เป็นน้ำธรรมดานะคะ น้ำเย็นผสมลงไปเลย ผสมลงไปเลย
บังกล้อง
นี่นะคะ แล้วก็อันนี้มันจะร้อนไปไง รู้สึกจะร้อนไป นะคะ ขออนุญาตเทกลับไป เพราะว่าร้อนไปนิดนึง เสียดายน้ำ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีนาก็จะใช้น้ำเย็น อันนี้เป็นน้ำเย็น เป็นน้ำอัลคาไลน์ เป็นเครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์แต่มันเป็นน้ำเย็นไง คือพอมันร้อนไปใช่ไหม เราก็ดูน้ำเย็นหน่อย น้ำให้มันเย็นนิดนึง อ่ะ เนี่ยระดับน้ำเนี่ยใช้ได้ละ อ่ะ เนี่ยก็กำลังดี เราก็ใช้มือเราอังนะคะ แล้วก็เกลือเนี่ยค่ะ เกลือที่ใช้ในบ้านนี่แหละ เราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ประมาณเนี้ย ใส่เยอะเราไม่ได้ทำเนื้อแดดเดียวนะ เราล้างแผลก็ใส่นิดเดียว ใส่ลงไปเลย อันนี้เราก็จะได้น้ำเกลือ เราก็จะได้น้ำเกลือแบบอุ่นไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผู้ป่วยกัน